สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้เราอยู่ในเว็บ GS แปดห้าห้า ผมท่านผู้ชมอยู่กับผมจัดให้จัดไปครับผมวันนี้วัวแห่งโชคลาภ Fortune OX โปรโมชั่นดีลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์สำหรับช่องจัดให้จัดไปนะฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งให้ครบ หนึ่งพัน sub แรกครับผมจะมีไลฟ์สดแจกเงิน ห้าร้อย บาท สิบ รางวัลไปเลยนะท่านผู้ชมถ้าพร้อมแล้ววัวแห่งโชคลาภขอเกมคอมเมนต์ใต้คลิปโปรโมชั่นดีลิงก์ที่ผมปักหมุดไว้ในช่องคอมเมนต์มีระบบ Member วี ไอ พี หมุนครบ สามร้อย ครั้งรับโบนัสไปเลยทันทีครับผมมาวันนี้มีงบมา หมื่นสี่พัน จัดเป็นละร้อยแล้วกัน feature คูณสิบต้องมาเปล่าวะวันนี้ต้องโดนเทอร์โบจริงๆเกมเนี้ยจริงๆนะท่านผู้ชมนะเกมวัวมันโดนเทอร์โบเนี่ยออกเลยไหมไม่ออกครับผม ผมขออนุญาตเทอร์โบนะท่านผู้ชมวันนี้นะผมเห็นเขาเล่นมาก็กดเทอร์โบนี่เข้ารัวๆผมจะได้ไหม เดี๋ยวดูกัน ริ้วริ้วริ้วแหละวันเนี้ย feature เฮ้ยไม่ออกหรือว่าวันนี้ไม่ต้องเทอร์โบวะ <laughs> อ่าท่านผู้ชมหรือว่าวันนี้ไม่ต้องเทอร์โบวะผม อือหือค่าช่องแรกมันตัวแพงนะอ้าว big win นะผมท่านผู้ชมนะสงสัยต้องเทอร์โบแหละ ถูกต้องแล้วต้องเทอร์โบนะกลับมาได้กลับมาได้กลับมาได้ฟื้นฟื้นฟื้น feature ออกแล้วอย่างนี้ท่านผู้ชมนะนานๆนี่ออกแน่นอนนะมาลุ้นกันว่าจะเป็นตัวอะไรไม่เอา อย่านะเออเอาตัวแพงครับผมรูปภาพอะไรก็ได้ เอาอันนี้ก็ได้ขอคูณสิบ โอ้โหท่านผู้ชมนะลุ้นจัดอะบอกเลย โอ้โหไอผมว่าได้อันนี้แหละท่านผู้ชมนะได้วายแบบปิ่มๆแน่เลย เอ้ายังรอดอยู่ครับผมท่านผู้ชมนะขอตัวแพงเพื่อน ส้มโอ้โหแล้วมันมาแบบมั่วๆอีกแล้วผมเกือบเกือบเกือบ ไม่รอดแล้วท่านผู้ชม เอ้ารอดครับผมคูณสิบคูณสิบครับผมท่านผู้ชมนะคูณสิบครับผมหมื่นหนึ่งครับผมรอดนะผมรอดตายครับผม แดบ แดบแดบแดบเป็นที่เรียบร้อยนะ จี เอส แปดนะห้าของจริง เหลือเชื่อว่ะท่านผู้ชมนะฟื้นมาได้ครับผม ผมแดบแล้วว่ะจังหวะนี้ผมต้องแดบแล้วว่ะแดบ โอ้โหหนึ่งหมื่นนะผมคูณสิบครับผมเรียบร้อยผมง่ายได้เช่นนี้ไว้วันนี้ฝากกระทืบไลค์กดติดตามและกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะขอให้ครบ หนึ่งพัน sub แรกผมแจกแน่นอนนะห้าร้อยบาทสิบรางวัลนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเลยท่านผู้ชมนะ see you.